หลายคนบอกว่าการเลี้ยงหอยสีทองเลี้ยงยากมาก แล้วบางคนก็ว่าเออจะไปขายใครตลาดไหน ส่วนตัวเราเราบอกเลยว่าถ้ามีคนคนหนึ่งทำได้เราก็ต้องทำได้ จากการซื้อมาตัวละห้าบาท ตัวรุ่นนี้นิดเดียวเอง ตัวเท่าเหรียญห้าเนี่ยค่ะ ที่เราซื้อมาเหรียญห้ายังไม่ถึงเหรียญสิบเลยนะ จนวันนี้ขยายได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าความรู้ก็คือการทำงานของเรา เราทำไปเรียนรู้ไปเราก็จะรู้จักน้องหอย บางครั้งการเลี้ยงน้องหอยก็ทำให้เราใจเย็นมีสมาธิ จากจุดเล็กๆกลายเป็นจุดใหญ่ๆ จากจุดเล็กๆ จากแค่ไข่ ก็มาเพาะออกเป็นตัวเล็กตัวน้อย แล้วก็ค่อยๆทำ ค่อยๆเรียนรู้เป็นอะไรที่ท้าทาย แต่จริงๆแล้วมันไม่ยากเลย ถ้าเรามีเป้าหมายว่าอีกสามเดือนเราอยากมีรายได้เท่าไหร่ อีกหกเดือนเราอยากมีรายได้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่านี่ก็คือรายได้ นี่ก็คืออาชีพนะ การขายก็เหมือนกัน มีเยอะแยะมากมายที่เราจะไปขาย เพราะว่ามันเป็นอาหาร น้องหอยเป็นอาหารนะ จากหนึ่งเดือนผ่านไป หลังจากเพาะออกมา เธอก็จะรุ่นนี้นะคะ ยังไม่ยากค่ะ แค่เข้าใจว่าเขาก็ชอบน้ำสะอาด เราก็ชอบน้ำสะอาด พฤติกรรมของเขาในแต่ละวัน เขาจะสอนเราอัตโนมัตินะคะ นี่ นี่ก็คือการทำงาน การลงทุน การเป็นอาชีพอีกทางหนึ่ง ถ้าเราคิดว่าตัวเราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ จากอาชีพของเราเอง จากการลงทุน หนึ่งพัน สองพัน สามพัน บาท แล้วก็ค่อยก้าว แล้วก็ค่อยกระเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ก็ค่อยขยายพันธุ์ขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆเรียนรู้น้องหอยขึ้นเรื่อยๆ ผ่านไปสามเดือนเราก็จะมี นี่ไง เราก็มีรายได้จากการลงทุน สองสามพัน บาท น้องหอยเราก็ขยายเติบโตไปเรื่อยๆ แล้วก็มีแผนงานว่าเราจะขยายให้มากขึ้นมากขึ้น ลองเลี้ยงเถอะค่ะ ใครก็ตามที่ยังมองหาอาชีพเสริมอยู่ เพราะทุกวันนี้หากเราทำอาชีพเดียวเราไม่สามารถที่จะเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายรายจ่ายของเรา เราควรจะต้องหาอาชีพเสริมที่มันลงทุนไม่มาก ที่มันเป็นรายได้ให้กับเรา เพิ่มขึ้นมาเดือนละ สองพัน สามพัน หรือมากกว่านั้นได้ ก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเราว่าเราจะทำระดับไหน อันนี้ค่ะนี่คือการได้รับโอกาสจากอาชีพที่เขาเขาทำกันแล้ว เราไม่ไปดูว่าทำกี่ปีตลาดเต็มหรือเปล่า เราไม่ได้สนใจตรงนั้น เราสนใจแค่ว่าเขาฉันเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ ถ้าเรามีโอกาสมีสตังค์สักสองสามพันบาท เราก็น่าจะลงทุนได้นะ เพราะที่เราลงทุนอย่างอื่นน่ะ เยอะกว่านี้เราก็ยังลงทุน เรายังกล้าที่จะลงทุน เนี่ยน้องหอย ฟาร์มน้องหอยพี่ห่ออาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่ง บางครั้งถ้าสกปรกมากเราก็เปลี่ยนสามวันเปลี่ยน ตอนนี้มีทุกที่ อันนี้คือต้นทุนที่สามารถสร้างแคลเซียมให้กับน้องหอยได้ นะเห็นไหมฮะ ถ้าน้องหอยสุขภาพดีน้ำสะอาด น้องหอยก็จะ นี่ให้สดชื่น กินอาหารได้ทั้งวันค่ะ กินอาหารได้ทั้งวัน อันนี้ก็คือเป้าหมายของเราว่าปีหน้าเราจะทำน้องหอยให้ได้หนึ่งล้านตัว เพราะฉะนั้นก็ต้องสอดคล้องกับการดูแลของเราด้วย เพราะว่าคนที่จะจับเงินแสน ถ้าค่าเฉลี่ยแล้วนะ ในหนึ่งปีข้างหน้า ถ้าถ้าเราสามารถสร้างหนึ่งล้านตัวได้ตัวละบาทก็หนึ่งล้านบาท แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆ มันตกมาเหลือตัวห้าสิบตังค์ก็ห้าแสนบาท แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ มันตกมาตัวละยี่สิบห้าสตางค์เราก็ยังได้สองแสนกว่าบาทถูกไหมคะ ในหนึ่งปีถ้าถ้าเราสามารถทำรายได้ขนาดนั้น ก็สามารถสามารถทำได้ขนาดนั้นก็เยี่ยมยอดแล้ว แต่ยังไงมันก็ต้องผ่านไปไงเวลา นี่คือเหตุผลว่าทำไมพี่อ้อถึงต้องเลี้ยง อันนี้คือเรารู้จักเป้าหมายของเรา เป้าหมายของเราก็คืออยากจะมีเงินแสนในปีหน้า แล้วเราจะทำอะไรล่ะถึงจะได้เงินแสน เราต้องลงทุนเท่าไหร่ล่ะ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงน้องหอยเริ่มต้นจากลงทุน สองพัน บาทที่พี่อ้อลงทุนนะคะ ซื้อน้องหอยพันกว่าบาท แล้วก็ซื้อกระชังเนี่ยเจ็ดร้อยบาท แล้วก็พอขายน้องหอยไป ขายไปเป็นตัวแบ่งให้เพื่อนไปเลี้ยงบ้างตัวละบาทตัวละสองบาท เราก็ซื้อกระชังมาเพิ่มอีก แล้วตอนนี้เราก็มีน้องหอย อยู่ในฟาร์ม ไม่กล้าเรียกว่าฟาร์มอะค่ะ แต่เราจะเรียกว่า อ่า อยู่ในพื้นที่ที่เราสามารถที่จะเลี้ยงได้เนี่ย น้องหอยชอบมากเลยคือต้นทูน อยู่ตามทุกซอกทุกมุม ไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อันนี้คือรุ่นอนุบาล รุ่นอนุบาลเราจะใส่ตรงไหนก็ได้นะคะ เธออยู่ได้หมดในกระมัง เล็กๆ เธอก็อยู่ได้ เธอเลี้ยงง่ายมาก เหมาะสำหรับคนใจเย็น แต่แต่เหมาะเหมาะที่สุดสำหรับคนอยากมีรายได้ ต้องไม่ใจร้อน เพราะเราใจร้อนมามากพอแล้ว ถ้าถ้าเราคิดว่าเราอยากอยู่สบายๆในวันข้างหน้า สองปี สามปี สิบปีข้างหน้า เราก็ลองเลี้ยงดู เพราะว่าน้องหอยเป็นอาหารกินแล้วหมดไปนะ เปลือกก็ยังทำประโยชน์ได้ เก็บไว้ได้ ฟิตไว้ได้ เป็นปีๆไว้ได้ เรา หน้าเทศกาลเราก็ไม่มีจะขาย จริงๆแล้วปีใหม่นี้ถ้าเรามีน้องหอยขายสัก ร้อยโลหรือเป็นพันโลเหรอ ห้าสิบโลเนี่ย เราก็จะขายได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นหน้าเทศกาลใช่ไหม แต่ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มไหมคะ เราเพิ่งเริ่ม เราก็เลยไม่มีน้องหอยขายลวกจิ้ม เนี่ยน้องหอย อันนี้คือรุ่นเดือน เดือนกว่านะทุกคน เนี่ยแตกขึ้นมาเต็มเนี่ย หลังจากที่เขาออกจากไข่แล้วเนาะ ก็จะมีหอยเชอรี่เข้ามาปะปนบ้าง แต่เราก็เก็บออก แตกขึ้นมาเต็มเนี่ย เราก็จะจับใบบอน นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะ ขยายขยายจากไข่อีก ขยายจากไข่เนี่ยรุ่นนี้นะเธอก็จะไปลงบ่อใหญ่ เต็มเลย นี่อยากบอกทุกคนว่าเลี้ยงเถอะค่ะทำเถอะถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงที่เราพอจะลงทุนได้ ถ้ามันไม่มีถึงหนึ่งพันเอ่อหนึ่งพันสองพัน เราก็เลี้ยงจากห้าร้อยหกร้อยก็ยังได้เลยนะคะ ขอให้เราตั้งใจ ห้าร้อยหกร้อยตัวตัวละสองบาท เนี่ยเราก็ยังได้ น้องหอยไว้อีกเป็นพ่อพันธุ์ในปีหน้าตามที่เราสะดวกที่จะลงทุน นะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะพี่อ้อก็อยู่เป็นแม่ค้าขายผ้าเหนื่อยกับการที่ต้องวิ่งขายผ้าตลาดข้างนอกความเสี่ยงสูงขับรถก็เลยลองเอาน้องหอยมาเลี้ยงเป็นอาชีพเอ่อเลี้ยงอาชีพเสริมก่อนปรากฏว่าสองเดือนผ่านไปนี่เข้าเดือนที่สามพี่อ้อเลี้ยงน้องหอยได้ได้ทุนคืนจากการขายน้องหอย การเพาะน้องหอยก็เพาะเป็นจากคนใจร้อนก็กลายเป็นคนใจเย็นขึ้น ดูจุดน้องหอยคอยเปลี่ยนน้ำให้เขา คอยเปลี่ยนน้ำให้เขาอยู่เรื่อยๆแล้วก็แยกเขาตัวเล็กตัวใหญ่แยกพยายามแยกแล้วพอตัวเท่านี้เราก็จะเริ่มขุนเขาเนี่ยนี่ถ้าตัวเท่านี้นะคะเราก็จะเริ่มขุนเขาเนี่ยเนี่ยพอจุดตามหายโตไวมากถ้าใครยังไม่เคยนะไม่ต้องกลัวค่ะเลี้ยงไปเถอะเลี้ยงเลยทำเลยค่ะ ขอขอเป็นกำลังใจให้คนที่สู้ๆชีวิตนะคนที่อยากจะมีรายได้นะคะเริ่มจากจุดเล็กๆแล้วเรามีเป้าหมายเดี๋ยวเราก็จะไปถึงค่ะ